ใจกอดกอดกานะขอใจกอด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 จ้าขอบคุณไม่หลายเลยขอบคุณหลายๆจ้า
กอดลูกน้อย
<laughs> เสียดายเสียดายวันทำขวัญเราไม่ได้อยู่นะวันทำขวัญเราไปนะ
ออกมา
เราไปเราไปเราไปวัดนู่นเนาะถ้าไม่งั้นแล้วผมจะไปถ่ายตอนเย็นนั่นแหละเออไปถ่ายไปดูไปดูดูไปดูวิธีเขาทำขวัญทำขวัญกฐินนะฮะเขาไม่เหมือนเขาไม่เหมือนแถวนู้นนะเขาไม่เหมือนแถวอีสานนะแถวนี้
จรันไปป่ะ
ฮะ
วันวันวันที่สิบไปไหม
ไปไหน
วันที่เก้าอ่ะไปลพบุรีกัน
ที่เก้าวันที่เก้าผมไปนู่นเด็กโคราชอะเด็กไปไปกฐินโคราชไง กลับมาเออวันที่เก้าไปกฐินโคราชวันที่สิบก็กลับ ก็กลับวันที่เก้านั่นแหละ ไปวันเดียวกลับวันไปงั้นแหละ น้าก็ชวนไปลพบุรีนะฮะไปงานไปงานแต่งไปงานแต่ง พูดถึงก็น่าไปนะลพบุรีอะพูดถึงก็น่าไปเนาะ เอออ่าที่สุโขทัยที่สุโขทัยนะใครมีงานนะ บอกได้นะบอกได้นะใครมีงานนะใครมีงานบอกได้นะ เออบอกได้นะที่สุโขทัยนะเออ
กอดลูกน้อย
<laughs> พี่จุปิน เออ
ออกมา
น้องลีน่าสบายดีไหมคะ
ออกเห็นตาและแสนห่วงและหายไม่รู้หายแม่ชื่นชู พอชื่นชูเมื่อรู้เป็นชายแม่รักจับใจ ก็จ้องมองจากนี้ไปเหมือนพ่อนะรูปรอเหมือนแม่คนตนยิ้มแต่
งานพี่ไงเออนั่นแหละ <laughs> งานพี่นั่นแหละ
เมื่อมองตาต่าง
เจ้าบ้านเก็บไว้ก่อนค่ะมีสายพินเอาไว้ เอ่อถ่ายทอดสดค่ะวัดซัน เออที่สุโขทัยอย่าลืมนะพี่เออบอกนะบอกนะเนี่ยน้าเดี๋ยวเอาน้าเข้าไปเนี่ยนะ โอ้เสียงดีเสียงดีเสียงดีไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะ เขาไปทั่วประเทศเขาไปทั่วประเทศเขาไปทั่วประเทศนะครับ ไปทั่วประเทศไปหลายจังหวัดนะฮะคนโคราชเขาก็ไปนะครับ เดี๋ยวหาผู้เอ่อเดี๋ยวหาผู้ไปขังมานะ <laughs> เดี๋ยวหาผู้ไปขัง นะครับ นะครับ แหมช่วง ช่วงน้าเขาช่วงน้าเขาทำคำกฐินเราก็ไปโคราชอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นแล้ว ปิดสายปีนว่าซั่นจังหนองดีนา
ไม่เดี๋ยววันที่แปดอ่ะ ไปไหนเปล่าวันที่แปดไปเปล่า
อะ
ที่แปดไปทำบางเนื้อไปเปล่า
ที่ไหน
บางเนื้อตรงบ้านรันยมอ่ะ
วังไอเนื้อเหรออ๋อเออวันที่แปด
ว่า
วันที่แปดไม่ได้ไป
ไปไปไปกันนะรถกันไป
เออ
กินก๋วยเตี๋ยวประมาณทุ่มอ่ะทำทุ่มอ่ะ
อ๋อทำทำทุ่มหนึ่งใช่ป่ะ เออทำอ๋อโอเคโอเคถ้างั้นได้อยู่
ไปป่ะ ร้านไปนะรับงานนะ
ไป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 งั้นไป ประมาณนั้นเราไป
ถ่ายด้วย
อ่ะ
ถ่ายด้วย
อ่านั่นแหละ เออโอเควันที่แปดวันที่แปดเออวันที่แปด
แปด
อ่าวันที่แปดเดี๋ยวไปดูไปดูนะครับไปดูไปดูน้าก็ทำขวัญนาคนะครับไปดูน้าก็ทำขวัญนาค
ฝาถึง
นะเออขวัญเออขวัญกฐินขวัญกฐินนะครับ
วันหน้า
เออ <laughs> เออลืมลืม
วันหน้าเดือนหน้า
เออ อ่าใช่แล้วก็เออเราก็ลืมเลยว่า เออมีวันที่แปดเพราะวันที่เก้าเราไม่นั่นนะวันที่เก้าเราไปนู่นนะโคราช นะแล้วก็เราไปนู่นเลย อย่างนั้นวันที่แปดโอเคนะฮะเดี๋ยวจะได้ยินเสียงสดๆนะฮะได้ยินเสียงสดๆแล้วก็เดี๋ยวได้ไลฟ์สดเป็นสดๆเลยนะครับ นะฮะเพราะน้าก็บอกว่านะฮะทำ ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันที่นั่นดีกว่า นะฮะวังไอเนื้อนะครับวังไอเนื้อนะครับ นะครับ นั่นเอ่อนั่นน้อง <laughs> น้องดีน่านะครับป๊าด เอ่อ
ฤด <laughs> ทำบุญ
หน้ากอดวันนั้น
หมุนเวียนอีกที เป็นประเพณีดั้งเดิมของไทย คือทอดกฐิน และทอด ผ้าป่าพี่ป้านา ศรัทธารวมใจ ผมเป็นเจ้าภาพมารับจัด กฐินรวบรวมทรัพย์สินผลหมากหลากไม้ตั้งใจไว้ว่าจะไปทอดที่วัด วัดบึงบันวัดไก่บ้านเรา ผมขอกราบเท้าเอาบุญมาให้ตามแต่เรื่อมใส มีใจศรัทธาคนละเฟื่องสลึงจะได้ถึงสวรรค์จะได้สุขสันต์พ้นภัยที่กาส้มสุกลูกไม้มะพร้าวข่าวป่าตาม